สวัสดีครับ ลูกๆม .สี่ ห้อง Gifted นะครับ วันนี้คุณครูหมูมาติวข้อสอบปลายภาคนะครับ ปลายภาคเทอมหนึ่งทับหกหกแต่ข้อสอบชุดนี้จะเป็นคะแนนของเทอมสองนะครับ จะเป็นคะแนนของเทอมสองอ่าอ่าที่ขึ้นหน้าจอนี้คือรหัสผิดนะครับ จะเป็น E สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะครับ ข้อสอบปลายภาคเทอมนี้จะเป็นคะแนนในปลายภาคเทอมหน้าเนาะเนื่องจากว่าเราเรียนล่วงหน้านะครับ อันนี้คงเข้าใจ เนื่องจากว่าครูได้อธิบายในห้องเรียนแล้ว มาดูข้อสอบกันครับ มียี่มีสี่สิบข้อนะครับ ข้อสอบมีสี่สิบข้อสามสิบคะแนนนะครับ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง เราน่าจะสอบวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ part แรกครับ part one topic topic sentence main idea supporting details จำได้หรือเปล่าเนาะกลับไปทบทวนนะครับ มีสอง passage นะครับ part หนึ่ง part หนึ่งนี้มีสอง passage passage แรกก็เป็นเรื่องสั้นๆ ประมาณนี้แหละนะสามสี่บรรทัด แล้วก็จะมีคำถามหาชื่อเรื่องหา topic sentence หา main idea หารายละเอียดสนับสนุน supporting details นี่แหละนะครับ ข้อ passage one เนี้ยจะมีคำถามอยู่ ห้า ข้อนะครับหนึ่งถึงห้า passage one นะครับ passage two ก็เนื้อหามันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะอีกสักนิดนึงนะครับสักนิดนึงแต่ก็ไม่ยากไม่ยากนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยเรานี่แหละนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำถามอยู่อีก ข้อหกถึงสิบอีกห้าข้อนะครับ passage two เนี่ย ข้อหกถึงข้อสิบ part one จะมีสิบข้อ part two ก็ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบนะลูกข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบนะครับจะเป็นให้บอกว่าประโยคต่อไปนี้เป็น simple sentence compound sentence หรือ complex sentence ซึ่งเราเรียนครบแล้วเนาะอ่าครูก็จะมี choice A เป็น simple นะครับ ถ้าประโยคนี้อย่างข้อ สิบเอ็ด เนี้ยนี่คือตัวอย่างประโยคว่าถ้ามันเป็น simple แล้วก็ไปกาข้อ A ใน answer sheet นะครับ ถ้ามันเป็น compound แล้วก็ไปกาข้อ B เนาะถ้าเป็น complex ก็ไปกาข้อ C นะครับ อย่างตัวอย่างข้อ สิบเอ็ด เนี้ยลองดูนะว่ามันเป็นมันเป็น simple หรือ compound หรือ complex sentence นะครับ ยี่สิบ ข้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ part two part three จะว่าด้วยเรื่องของ complex sentence Complex sentence มันจะมีส่วนประกอบของ main clause กับ subordinate clause เนาะ subordinate clause มันแบ่งเป็น สาม ชนิดนะครับ เราเรียนจบแล้วเนาะล่าสุดนะครับ เป็นเรื่องสุดท้าย อ่า พอก็จะ อ่ามี choice ให้คือ A adverb clause adverb clause มีอะไรบ้างไปท่องมานะครับ เยอะสุดเนาะมี สิบ ชนิด adverb clause adjective clause ก็พวก who whom whose that พวกนั้นนะครับ เก้าคำที่เป็น subordinator นะครับ noun clause ก็จะมี สิบ คำ อันเดียวกันกับ adjective clause แต่เพิ่มคำว่า what เข้ามาใช่ไหมครับ subordinator แต่ดูหน้าที่ของมันเนาะ adjective กับ noun มันทำหน้าที่ต่างกัน อย่างข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ part สามนี้มี สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเนี่ยขออย่างข้อ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยอ่า when the doctor arrived เนี่ยที่ขีดเส้นใต้นะมันเป็น adverb หรือ adjective หรือ noun clause นะครับ ถ้า adverb clause ก็ไปกาข้อ A นะลูกข้ออ่า adjective clause ก็กาข้อ B นะครับ noun clause ก็กาข้อ สี่ สิบ ข้อเอาให้ได้เต็มนะครับ ง่ายมาก part สามเนี่ย part four complex sentence เป็น mix mix ก็คือเป็นอ่า grammar นะครับ mix กันเลยว่าด้วยเรื่องของ complex sentence เช่นอ่าข้อ part สี่จะเป็นข้อ สี่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเนาะสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ก็คือ part สุดท้ายนะครับ อย่างอย่างข้อ สามสิบเอ็ดเนี่ย you have to study hard อ่า pass your ex exam เราจะเชื่อมด้วยคำว่าอะไรเข้ามา มันจะมี A B C D มี choice นะครับ ประมาณนี้ สิบ ข้อก็จะเป็น grammar ที่เราจะต้องเอาคำเชื่อมมาเชื่อมให้ถูก ตามความหมายที่เหมาะสมประมาณนี้นะครับ ลูกๆ จบแล้วครับ อ่า สี่สิบ ข้อประมาณเนี้ยนะครับ เอาให้ได้เต็ม มีเฉพาะข้อกาแล้วลูกไม่มีข้อเขียนนะครับ กาทั้งหมดเลย สี่สิบ ข้อ สามสิบ คะแนน เอาให้ได้เต็ม เอาให้ได้เกรดสี่นะจ๊ะ see you บ๊ายบาย